ยายน้องโขลกพริก เรียบร้อยแล้วก็มีถั่วลิสงคั่วผักชีอันนี้ยายน้องปรุงแล้วนะคะ ตำโขลกลงไปพร้อมกับพริกกระเทียมมีน้ำตาลกับผงนัวนะคะใส่ลงไปแล้ว ทีนี้ยายน้องก็จะใส่ น้ำมะนาวก่อนเลยนะคะอันดับแรกเพราะว่า ถ้าเราใส่น้ำมะนาวแล้วพริกกับ ผักชีเราเขาจะ สีจะสดอยู่นะคะเพื่อนจ๋าโอ้วันนี้ มะนาวยายน้องน้ำเยอะอยู่นะคะแต่เปลือกเขาหนา แต่น้ำเขาเยอะอยู่ ก่อนที่จะใส่น้ำปลายายน้องจะใส่เปรี้ยวลงไปก่อนนะคะ ถ้าเราใส่น้ำปลาก่อนสี สีผักชีกับสีพริกเราจะไม่สวยนะคะ เราใส่เปรี้ยวลงไปตัดก่อนเลยอันดับแรก เอาน้ำจิ้มห่อผักสูตรยายน้องนะคะเพื่อนจ๋านี่ ดูน้ำมะนาวยายน้อง แต่เปลือกเขาหนา แต่น้ำเยอะนะคะ พริกที่ยายน้องโขลกก็มีกระเทียมพริกขี้หนูสวนแล้วก็รากผักชี แล้วก็ถั่วคั่วนะคะ ยายน้องเน้นเปรี้ยวนะคะยายน้องชอบเปรี้ยว ว้าว ใส่พริก ใส่ผงนัวกับน้ำตาลลงไปแล้วนะคะตอนโขลก โขลกเสร็จยายน้องก็จะมาใส่ผักชี แล้วก็ มะนาว เนี่ยค่ะ แล้วยายน้องนี่ หอมมะนาวหอมพริกเลยนะคะ ใส่น้ำต้มที่เย็นแล้วไปหน่อยนึง ว้าว ใส่น้ำต้มลงไปคน หอมมาก วันนี้ยายน้องห่อผักอีกแล้วนะคะ หอมมากแล้วก็จัดด้วยน้ำปลา ว้าวสามช้อนลงไปก่อนแล้วก็ชิม แต่ว่าน้ำตาลกับผงนัวยายน้องใส่ไปแล้วนะคะตอนโขลก วิธีทำน้ำจิ้มห่อผักสูตรยายน้องนะคะ บางทียายน้องก็ตำละเอียดนะคะเพื่อนแต่รอบนี้ยายน้องไม่ตำละเอียด ว้าว มาแล้วค่ะพอเทน้ำปลาก็แมงวันหัวเขียวเลยนะคะเพื่อนจ๋า นี่ เฮ็ดแบบเด็กก็ได้ค่ะเพื่อน สูตรตามใจเฮา อร่อยก็กินเลยเดี๋ยวยายน้องชิมก่อนนะ หืม พอแล้ว เพื่อนจ๋า อืม เห็นไหมถ้าใส่ถ้าใส่มะนาวไปก่อนน้ำปลาผักเขาจะสีสันสดใสอยู่นะคะ ว้าวน้ำจิ้มห่อผักสูตรบ้านๆสไตล์ยายน้องนะคะเพื่อนจ๋าไปกินกันเลย